สาเหตุที่มันย้ายออกเนี่ย ผมเดาว่ามันน่าจะระแวงหลังจากส่ง location ให้นาน ก็เลยเกิดไหวตัวทันแล้วก็รีบย้ายออกไปครับ
อืม แล้ว กล้องวงจรปิดเช็คมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตอนมันออกจากที่พักมันเรียกแท็กซี่ไปแถวชานเมืองครับแล้วก็หายไปในซอยแถววัดเลยครับหลังจากนั้นกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นตัวมันอีกเลย
เหลวอีก
เราลองให้น้องออยออยติดต่อมันกลับไปดีไหม ทำเป็นว่าอยากเจอมันอีก
ผมคุยเรื่องนี้กับน้องไปแล้วแต่ว่าติดต่อมันยังไม่ได้
นิดสารวัตรคุยนอกรอบแล้วครับ
อืม ก็ผมเพิ่งนึกได้เมื่อคืนน่ะก็เลยรีบโทรไปบอก
เมื่อคืน เอ่อ เป็นยังไงช่วยเล่าตั้งแต่แรกให้ฟังได้ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ผมเป็นเด็กใฝ่รู้ใฝ่เรียน ผมอยากรู้รายละเอียดครับ
นี่ พวกคุณคิดอะไรกันเนี่ยฮะ
เปล่านี่ครับพวกเราไม่ได้คิดอะไร ก็แค่สนใจเรื่องงานนะ
ครับน้องออยออย
อ่อยอ่อยโทรมา
นี่สารวัตรเรา
ไอดอลผมเลยนะ
อันเนี้ยยังเด็กๆมีกว่านี้
ใช่เหรอ
เดินเข้ามอเนี่ยสาวตาม
อะไร
แล้วนี่ได้ความคืบหน้าไหมครับ
น้องออยออยเขา ติดต่อกลับมาแล้ว เขาบอกว่า นัดเจอมันได้แล้วแต่ว่า มันมีเงื่อนไข
เงื่อนไขอะไรครับ
มันบอกว่า ถ้าจะเจอมันอีกครั้งหนึ่ง ต้องมีผู้ชายมาเพิ่ม แบบ สวิงอ่ะ
ชายเดี่ยวเหรอครับ
ประมาณนั้นนะ
งานนี้ผมขอเสียสละไปเองครับ
เออจริงๆผมก็ไม่เกี่ยงเรื่องงานนะครับสารวัตรคือเพื่อความสงบสุขของประชาชนเนี่ย ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ
เดี๋ยว หมวดสองคนน่ะยังเด็กอยู่ ประสบการณ์ยังน้อย เรื่องแบบเนี้ย ต้องใช้คนที่มีประสบการณ์มากๆแบบผม สารวัตรครับงานเนี้ยผมอาสาเอง
นี่ไม่ต้องกันเลย มันบอกกับน้องออยออยมาว่า มันจะหาคู่ ของมันเองทางแอปหาคู่
BUGABOOINTER